สวัสดีครับ ผมคุณแอฟจาก ดีออโต้กรุ๊ป รถมือ2 by สยามนิสสันอุบลนะครับ คันนี้นาวาร่าไมล์ 2,000 มีดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ฮะอยู่ข้างๆผมนี่นะครับนาวาร่านะครับ 2.5 E Manual นะครับ ตัวนี้ปี 2018 ไมล์เพียง 2,000 เท่านั้น เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าครั้งก่อนครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี้คือคันสีดำนะฮะสำหรับลูกค้าที่เห็นคันสีดำตัวนั้นเป็นตัว S นะฮะตัวเริ่มต้นแต่ตัวนั้นขายไปแล้ว ต้องบอกว่าลูกค้าจะมารับ 2 วันข้างหน้านี้โอเคนะฮะไม่ต้องเสียใจไปเรามีคันใหม่คันนี้บอกเลยว่าเพิ่งลงวันนี้นี่เองนะฮะยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวสภาพเดิมๆให้ลูกค้าได้ดูก่อนโอเคครับมาเริ่มกันด้วยกระจังหน้าก่อน ผมต้องบอกว่าตัวก่อนเนี่ยมันเป็นตัว S ใช่ไหมครับตัวก่อนเนี่ยเป็นตัว S ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาธรรมดา แต่ตัวเนี้ยเป็นตัว E แล้วต้องบอกว่าเป็นตัวกลางนะครับของตัว Navara NP 300 ตัวนี้ต้องบอกว่าราคามือหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกราคาอีกทีหนึ่งตอนหลังจบคลิปโอเคนะครับตัวเนี้ยเป็นตัว E แล้วตัวเนี้ยเป็นตัว กรอบหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมแล้วนะครับไฟยังให้เป็นไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับแต่ตัวนี้เราต้องมาบอกกันว่าข้างหน้าเนี่ยคือจะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับตัวนี้นะครับเพราะยังเป็นตัว E อยู่ถ้าเป็นตัว V นะฮะตัวท็อปในกลุ่มของตัวเตี้ยเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกให้นะครับเดี๋ยวผมพารีวิวรอบคันก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่ยางนิดนึงตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับตัวนี้ เนื่องจากตัว E และตัว E เนี่ยเขาจะให้แม็ก จากโรงงานแล้วเป็นแม็กสวยงามอย่างนี้เลยนะฮะของนิสสันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 205 นะครับ น่าจะเป็นยางประมาณ 656 หรือเปล่าตัวนี้ประมาณเนาะนะครับยางตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลขก่อนนะฮะ ตัวนี้ยางเขายังเดิมๆอยู่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เลยผมบอกก่อนว่าถึงเป็นปี 18 ก็จริงนะครับแต่ขนเงาะยังอยู่ครบนะครับยางยังนิ่มๆใช้ยังอยู่อีกนานนะครับ ยังใช้ได้อีกปี 2 ปีนะครับในส่วนของข้างใต้นะครับยังดูสะอาดนะครับ นะฮะแต่ก็ยังผมบอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเพิ่งลงเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเอายังไงเดี๋ยวเราล้างให้อีกรอบนึงขัดเคลือบสีให้อีกรอบนึงนะครับแล้วในส่วน มาส่วนของด้านข้างผมต้องบอกคันนี้คือลูกค้าเขาติดตั้ง ในเรื่องของ กระไดข้างมาด้วยนะฮะกระไดข้างเนี่ยมันอันเนี้ยมาจากโรงงานเลยนะฮะอันเนี้ย original แข็งแรงมีความแข็งแรงนะฮะ คู่นี้ก็10,000ละอันนี้ผมบอกเลยลูกค้าติดเองนะฮะลูกค้าติดเองนะครับแล้วมาในส่วนของตัว ไฟด้านข้างไฟด้านข้างถ้าเป็นตัว E เนี่ยจะเป็นโครเมียมแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่มี LED นะครับยังไม่มี LED เหมือนตัว V นะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย จะเป็น LED แล้วยังมีเส้น LED แล้วนะครับ ส่วนลูกคันนี้ต่อมานะฮะลูกค้าเนี่ยติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์นะฮะมาให้นะครับแล้วในส่วนของตัวเบ้าจับก็มีมาให้ด้วยนะครับผมพาดูรอบคันก่อนนะฮะสภาพมาดูรอบคันก่อนนะฮะจะมีรอยขีดข่วนอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะตามการใช้งานแต่ผมบอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปคันนี้ซื้อจากที่ไหนซื้อจากสยามนิสสันอุบลเราเนี่ยแหละ แต่ลูกค้ามีรถหลายคันซื้อไว้จอดใช้เพียง 2,000 กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู book service ว่าลูกค้าเอามาเช็คระยะกับเราตลอดเวลานะครับและในส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นตัวบังโคลนนะฮะกันโคลนลูกค้าไปติดมาเพิ่มเองอันนี้นะฮะ ไปติดมาเพิ่มเองนะครับส่วนข้างหลังนะครับอันนี้ก็มาดูข้างหลังข้างหลังลูกค้าก็ติดตัว liner มาให้ตัว liner นี่ก็เกือบหมื่นแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะฮะกันชนนี้ก็ติดเพิ่มให้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยไม่ได้แถมมาให้นะคุณต้องติดเพิ่มเองอันนี้ประมาณ 4,000 นะครับ แล้วมาดู wording นะฮะอันนี้ตัว E นะฮะ wording ครบนะฮะโลโก้นิสสันโลโก้นาวาร่าแล้วก็เป็นแผงหลังประมาณนี้ผมจะบอกเลยว่าผมรีวิวนาวาร่ามาหลายคันแล้วนะครับคือจุดดีของเขาเนาะก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมีออกแนวที่นั่งให้ด้วยของกระบะของนาวาร่านะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมพามาดูรอบคันอีกทางนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูห้องโดยสารโอเคครับ มาต่อทางด้านในนะครับผมเริ่มด้วยตรง พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ หนังนะฮะกระชับมือนะครับอย่างที่เห็นนะฮะแล้วเข้ามาดูนิดหนึ่งนะฮะตรงคอนโซลอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคอนโซลแบบขนาดเรียบหรูตัวนี้ทำอะไรได้มั่งนะครับ MP3 นะครับ CD นะครับ FM AM นะครับแล้วก็มีช่องชาร์จนะฮะสามารถใส่ USB ได้เหมือนกันนะครับข้างล่างนี่เคยแล้วก็มี AUX นะครับตรงนี้ นะครับส่วนตัวปรับแอร์ตรงกลางก็ยังเป็น manual อยู่ประมาณนี้นะครับตัวสำหรับตัว E แต่ผมบอกเลยว่า กระบะนาวาร่าที่ผมรีวิวทุกคันเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีของเขานะครับผมต้องบอกเลยก็คือมีช่องแอร์ ทางด้านหลังนะครับผมต้องบอกว่าทางด้านหลังตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้กล้องไปดูตรงนี้นะฮะ แอร์ตรงนี้นะฮะ cab ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะไม่มีอันนี้ผมบอกไว้ก่อน cab ยี่ห้ออื่นจะไม่มีนะครับตรงนี้นะครับแล้วในส่วนของตัวเกียร์นะฮะตัวเกียร์ตรงนี้ก็เป็นแบบหรูหราเลยมาดูนะครับตรงนี้นะฮะสวยงามนะฮะใสๆอย่างนี้หรูหราเลยลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เลยบอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์6 speed นะครับเครื่องดีเซลนะครับ 2.5 นะครับ ให้กำลังขับ 163 แรงม้านะครับ ส่วนเบาะผ้าก็ยังตึงๆนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ต้องบอกก่อนเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ แล้วในส่วนของ ตัวกำมะหยี่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ยังสะอาดนะฮะยังเหมือนเดิมอยู่ยังเดิมๆอยู่เลย ผมต้องบอกว่ายังเดิมๆอยู่นะครับ อยากจะพามาดูนะครับ ตัว นะครับตัวเพดานยังสะอาดดีนะครับ ตัวนี้ให้เห็นเลยว่ารถเอี่ยมมากๆรถเอี่ยมมากๆนะฮะออกจากทางเรานะฮะรถเอี่ยมมากๆนะครับ แล้วในส่วนของจุดชาร์จ power outlet ต้องบอกเลยว่า Navara เนี่ยไม่เคยงกในเรื่องของ power outlet นะฮะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะจุดแรกนะมี 1 จุดและ power outlet ชาร์จแบตเนาะ1จุดนะฮะ2จุดนะฮะ ตัวนี้นะแล้วก็อันที่3นี่คือ USB ข้างล่างนะแล้วก็ตัวนี้เลยนะฮะตรงที่วางแขนเรานี่ เปิดมาปุ๊บ มีที่ชาร์จ power outlet อีกอันหนึ่งผมบอกเลยไม่งกเลย ในส่วนของที่วางแก้วเยอะมากๆนะฮะคู่หน้า2คู่ คู่ข้าง2คู่นะครับแล้วก็ข้างหลังอีกนะครับ แล้วในส่วน ตัวนี้มีข้อดียังไง คือตัวเนี้ย เมื่อกี้ผมลืมบอกพาไปข้างหลัง คือตัวเนี้ยมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วย อยากให้ดูไมค์ก่อน ไมค์ของเขามาดูนี่มาดูนี่ ไม่ได้ใบหวยเนาะ2,956 กิโล ผมบอกเลยโคตรใหม่ ใหม่มากขออนุญาตพูดไม่สุภาพนิดหนึ่งนะฮะใหม่มากๆนะครับ2,900นะครับลูกค้าไม่ได้ใช้เลยและลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตามระยะเดี๋ยวผมจะให้ดู book service ของเขานะฮะคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากนะฮะเดี๋ยวยังไงผมพามาดูเม็ดอาร์คแต่ละจุดแล้วกันนะครับตัวนี้ผมมาดูเลยมาดูนี่ก่อนนะครับในส่วนของเม็ดน็อตด้านข้างนะฮะยังเดิมๆนะครับอยากให้ดูความเดิมของเขามี wording อยู่เลยนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะครับแม้แต่อย่างใดนะครับตรงนี้นะครับรถยังเอี่ยมๆสีส้มสวยนะครับแล้วในส่วนของตัว ตะเข็บเดี๋ยวผมดึงให้ดูไม่เคยดึงเลย ดึงยากเหมือนกันนั่นหนึ่งนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดึง แกะออก ดึงยากนิดนึงนะฮะอันนี้ให้ดูความเดิมของรถนะฮะตรงนี้ยังคมกิ๊บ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 แต่ละจุดเนาะ ไล่ดูช้าๆ นะครับ นะฮะจะเห็นได้ว่าเบาะเนี่ย เบาะแคบต้องบอกก่อนลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะครับลูกค้าออกกับเราไปนะครับมือหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยังใหม่เอี่ยมนะครับตรงนี้ข้างหน้านะฮะลองดูปุ๊บนะฮะ นะครับในส่วนของแผ่นตัวตรงนี้นะครับของนิสสันยังเดิมๆบอกเลขแชสซีนะครับตรงนี้ นะครับ โอเคครับในเมื่อผมพามาดูด้านขวาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านซ้ายนะฮะว่ายังไงนะครับเมื่อกี้ผมรีวิวทางด้านคนขับไปแล้วอันนี้ห้องโดยสารทางด้านขวานะครับทางด้านซ้ายผมต้องบอกทางด้านซ้ายเนาะตรงเนี้ยเม็ดน็อตผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับยังเดิมๆนะครับยังเดิมๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ คันนี้ยังใหม่ๆเอี่ยมๆกริบๆนะฮะผมถอดให้ดูเลยทุกข้างนะฮะ ดูไล่ดูเลยลูกค้าที่ออกรถกับเราสามารถมั่นใจได้นะครับเพราะคุณออกรถกับโชว์รูมมือหนึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยเนาะราคาเราก็ไม่ได้ตั้งสูงนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับลูกค้าประหยัดหลายแสนเลยนะครับตรงนี้ครับมาส่วนของ book service นะอันนี้ต้องบอกเลย book service ครบลูกค้ารักษาดีมากนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อขั้นต้นว่าไมล์เขาแค่ 2,900 นะครับไมล์ 2,900 บางคนก็สงสัยว่าทำไม ลูกค้าถึงมาขายผมแล้วผมต้องบอกเลยนะจริงๆของผมมันเป็นศูนย์บริการเนาะนี่ครับลูกค้าเช็คระยะกับเราดูนะลูกค้าวิ่งน้อยมาก700ก็เช็ค 1,200 ก็เช็คเช็คมาจนสุดท้ายเนี่ย 2,400 นะครับเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองผมบอกเลยว่าลูกค้ารักรถมาก โอเคครับมาต่อที่ห้องเครื่องมาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับอันเนี้ยผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นจุดอาร์คต่างๆนะฮะมาดูนิดหนึ่งนะครับเม็ดน็อตนะฮะไม่มีขยับผมบอกเลยเม็ดน็อตไม่มีขยับใสปิ๊งใสปิ๊งนะฮะแต่ละจุดเห็นไหม นะครับยังเดิมๆนะฮะผมต้องบอกก่อนยังเดิมๆนะฮะตะเข็บด้านซ้ายยังเดิมๆนะครับ เม็ดน็อตนะครับ รูกลมนะครับรูกลมฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับอยากเดี๋ยวผมเงียบแป๊บหนึ่งฟังเสียงเครื่องด้วย นะครับเครื่องเดินสะดวกเครื่องเดินสะดวกบอกเลยว่าเครื่องแน่นมากนะครับวิ่งไปแค่ 2,900 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็มาดูเม็ดน็อตทางด้านขวานะครับทางด้านขวามือของผมนี่นะไล่ไปเรื่อยๆนะผมอยากให้ดูนะครับ แล้วก็เครื่องเขาเนี่ย 2,500 ซีซีนะครับ163แรงม้านะฮะค่อนข้างวิ่งดีเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ดูแผงกันความร้อนครับแผงกันความร้อนเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ นะฮะแล้วในส่วนของตัวป้ายมอกนะครับ ตรงนี้นะฮะยังเดิมๆนะฮะตรงนี้นะครับอย่างที่ผมรีวิวทุกรอบนะครับ ถ้าเป็นของนิสสันนะครับถ้าไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ต้องเป็นนิสสันปั๊มนะฮะเป็นรอยปั๊มสังเกตไหมนะตรงนี้โอเคครับ ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะฮะใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะครับแค่เฉพาะกระไดข้างขึ้นนะครับ กันชนหลังผมบอกเลยแค่นี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับตรงนี้ใครได้ไปคุ้มมากแล้วลูกค้าเนี่ยติดฟิล์มคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผมบอกราคาก่อนนะครับคันนี้มาฮะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วคันนี้ผมบอกราคาก่อนคือมือหนึ่งเนี่ย 600,000 69,000 บาทนะเราไม่ได้ขายราคานั้นนะฮะรถคันนี้2 ปีแล้วเราขายแค่ 409,000 บาทนะฮะ 409,000 บาทนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับลูกค้าที่อยากได้ไมล์น้อยๆนะครับรถใสๆติดต่อเรามาได้นะครับยังไงคันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของความสดใหม่ของคันนี้คันก่อนคันสีดำหรือคันสีเทาที่ผมรีวิวไปแล้วและลูกค้ามาไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะครับ เราก็มีคันนี้มานะครับเป็นแซมสีส้มนะฮะสวยสดใสนะครับคันนี้ผมเลยอยากฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับยังไง ผมนะครับคุณแอปจาก ดีออโต้กรุ๊ป รถมือ2 by สยามนิสสันอุบลนะครับผมขอฝากคลิปดีๆอันนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ